อ่าสบายดีพี่น้อง วันนี้ลุงพลสิมา อัปเดตสวนหลังบ้านลุงพลสู่พี่น้องเบิ่งนี่ ว่ามีหยังแหน่ ภรรยาลุงพลสิเก็บผักเก็บหยัง โอเค
เบิ่ง
มันมีโอกาส อากาศดีพี่น้อง บ่แดด แล้วก็บ่หนาว ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ดีกรี
ว้ายบ่ฮอด
บ่ฮอดหรอก
จักกี่กี้มัน มันหกโมงเนาะเฮา
สิมา
ประมาณสาวสักเอ็ด
อัปเดตสวนหลังบ้านให้พี่น้องเบิ่งอีก ว่าภรรยาลุงพลเฮ็ดอิหยังแหน่วะ
มะเขือนั่นแหละมีหน่วยเดียวต้นนี่นะไอ้
ออกมานอกพี่นะมันยากเขายากอยู่หั่นนะ เขายากออกยากนะ อื้อตั้งไว้อยู่นอก
เบิ่ง โอ้มีสองโอ้สามหน่วย
เดี๋ยวเบิ่งมา
เด้ หน่วยงามงาม้
โอ ได้มีอยู่เด้
เด้สามหน่วย โอ้ย จะได้ขายกับเขานี่เลยได้อป่ะ
มาอีกตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้มีจักหน่วย
มีอยู่ที่ตัวนี้
หนึ่งสอง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวนี้มีสี่
โอ้เด้
<laughs> เป็นตาสิได้ขายเนาะ อีกทีสองทีก็เบิดแล้วยามหนาวอะ ยามร้อนอะ เข้าในบ้านก็ไม่ได้เรื่องดอกอันนี้นะ
ไปกินอยู่หั่น
ซื้อของที่หลายก่อน ที่หน้าสิไปเอาจากสาวดอนมาเฮ็ดมะเขืออ่อน ที่นี่ขี้ข้านไป แปลงต้นก็ เป็นนำไม่ได้ตัดใบเห็นบ่ อากาศมันบ่เย็นเออมันบ่ร้อน
ฝนตกตลอดเว้ย
ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อ อากาศก็ ร้อนสุดก็มีแต่เช้าห้าเนาะ เมื่อคืนก็มีแต่ แปดเก้าก็ยังมีนะ
เอ๊ะมามาลายอยู่เด้อ
หลายใส่ซีมากกันนะ
อืม
น้อยๆนะ
ไปกินกับป่นอยู่เด้อเนี่ย
จะได้ขายกับข้าวเนี่ย สะอ้อนเว้ยอยากหัวเด้
ฮะมากำปูลุงพลก็หน่วยใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
หวานขนาดเด้
มากันที่ยังก็ลืมซื้อมัน Ambrosia
แอมโบเซีย
Ambrosia นี่แซ่บ
แอมโบเซีย not Ambrosia.
แซ่บกว่าหมู่ในหมากอาโปทั่วไปเบิ่งเป็นอะไรตัวนั้นดิเอามามันออกเป็นเออ
เบิ่งดูต้นนี้
โอ้หมากหลายหมากหลาย
ต้นนี้ก็มีอยู่สี่ห้าหน่วย
มันเป็นซี่แล้วก็เห็นลายหน่วยอยู่หลายหน่วยอยู่โอ้ยหมากมันมีเออเป็นอะไรผักเสียนเนี่ยโอ้สิได้เก็บแล้วมันนี่
ออกเก็บอยู่นั่นเจ้าดอกออกเต็มหมดแล้ว
สิได้เก็บแล้วผักเสียนเนี่ย
บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ
เป็ด เป็ดก็ออกแล้วผักเป็ดโอ้หมากเต็มย่างเลยพี่น้องเลย
เอออะโคตร
เบอร์หมักถั่วลุงพลโอ้พี่น้องเบิ่ง
โคตรเฮ็ดได้หลายเอ้ย
สวยยำย่างเลยแต่เก็บต่ำแล้วมันเนี่ย
ตามเจ้าไอ้แนวเนี่ยได้แนวมันแต่บ่เบิดแล้วได้แนวปลูกพี่นะตามมันก็บ่ได้แนวบ่ได้ปลูกแล้วพี่นะ
ตัดไปมันออกมันจะให้หมากมันใหญ่
เมื่อคืนเช้านี่ห่วยมันก็ขึ้นเบิดวืดบ่ได้อะไรก็ได้
หมอเศร้าเสือกคืน
โอ้ยมันสิสาวใส่มันสิบห้ามันยังบ่ฮอดอ่ะตามข่อยเบิ่งอยู่สองทิศนี่นะ
พวกอีจูก็ยังตายเบิดเลย
ตายแล้วมันอ้าวอยู่สวนเขาคือกันอยู่ฟาร์มเขาคือกันตาย
เบิ่ง เนี่ย
มันแบบ
มันเย็นแล้วใบมันจนม่านเบิดมองเลย
เมื่อคืนมันก็แปดเก้าเนาะ
อันนี้
มันก็ตายเลย
คนลาวเขาเอิ้นผักอีตูไทยว่าซั่นคนไทยว่าผักสะเพราคนลาวว่าผักอีตูไทย
ก็เขาจะลายน้อยเติบเลย
นี่หอมปอ
โอ้ยกำลังแซ่บนะเนี่ยเนาะ
ใส่
กำลังแซ่บมันยังบ่ทันได้แก่เถื่อหลายหน่วยได้ตัวสมมันมีสองต้นเลย
โอ้ยเห็นลายหน่อย
เห็นบ่ต้นนี้ก็หลายหน่วยเติบ
เอาไปกินกระปุ่นอยู่แล้ว
ต้นนี้ ตัวนี้เป็นแต่อย่างหัวเนาะอย่างวะ มันเป็นตัวเป็นตัวเองเป็นขี้กากคนเดียวนั่นนะ
มันเป็นขี้กากก็
สงสัยลุงพลเกาขี้กากใช่ติ
โอ้
อุ้ย สิกินมองได้อันนี้นะ เป็นแต่ยากปีกายนี่ปลูกหลายๆก็เป็นอันนี้แหละเนาะ อุ้ยมันเป็นกินดอกเนาะ
อย่ามันละ ปล่อยมันไป
โอ้ยมันซะอีตนสิดาอีตน บ่อยากตัดทิ่ม
มันเกิดนั่นน่ะแล้วมันเป็นนั่นนั่นได้ยังไง
อุ้ยเป็นแต่อีตนเหอะ เบิ่งเป็นขี้กากบ่ล่ะ ป่วยก็เป็นเนาะ เบิ่งมากมันนะ มันบ่เป็นกินน่ะนี่ มันมีเสื้อล่ะ เสื้อลาเสื้อหยังเห็นบ่ มันออกมามันจะเป็นแบบนี้เลย
ว้ายไปเรื่อยๆไปเรื่อย
มันแตกแล้วคือมีอีหยังกินมันบ่ เหิด เป็นตะยากดอกเนาะ อุ้ย เบิ่ง นี่แต่ขี้กาก
ๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นจังซี่ คันสิตัดทิ่มกับอีต้นมัน ปล่อยมัน คันมีเวลามาเบิ่งมันไทยแล้ว เข้ามามีก็มีหน่อยนึงดอกขี้ข้าน เฮ้ย เบิ่ง สิตะอีต้นเนาะสิ
มันกินบ่ได้เด้อ
มันเป็นติดเชื้อโรคติเบิ่งหา
ที่แม่มันมันเป็นบ่ฮู้
เพราะว่าตอนนั้นปลูกใส่ดินตอนหนึ่งมันก็เป็นเบิด
โอ้
บ่มีปลูกบักหลายๆยังบ่ได้กิน
คือพี่น้อง
จะสิกินหม้องใดจังซี่ มีให้แนมมองสิกิน หรือว่าเป็นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันบ่ หรือว่าเชื้อโรคมันมากับขี้ไก่ครับก็บ่แม่นเนาะต้นอื่นยังบ่เป็น
โอ้ Chinese pear เขาเป็น Chinese pear
ข้าวทองนี่สาวอยากกินแล้ว
ตัวขาวทองมัน โอ้ขาวทอง
เดี๋ยวสุกแล้วได้ตัวนี้ตัวสีเบลานี่ก็
โอ้แซ่บเลยบัก
หวานเนาะ
หวานจิ้มดู หวานเจี๊ยบ
กิน
หวานเจี๊ยบแบบนี้ นี่พี่น้อง
สิเก็บไปให้มันกินเนาะนี่เนาะ
Chinese pear หวาน
กินเหล้าแพ้ สลัดเดี๋ยวอุ้ยสลัดงามงามเนาะเห็ด งาม ไปโกนอีแม่นางเนาะ ก็เก็บได้ปลูกบักไงอยู่ได้อันนี้นะ เก็บเทื่อละน้อยละเนื้อน้อยก็บ่ได้น้อยปานใดได้หลายเติบ หญ้ามันมีหญ้านี่เกิดชวนนี่นะ สงสัยเจ้าของคนที่เขามาซื้อทำอิฐนั่น เขามาปลูกเป็นดอกไม้เขาโอ้ยดันหันดันนี่อยู่ ไปฮอดงานคนอื่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดหยังบ่ได้เฮากะ
โอ้ยผักสลัดบ่ลกไปกิน
ยังว่านะอ้ายไปยามเนาะ ลูกตัดดู
มีสองอ่ะมีสองเหรอ
สองคุมอืมได้ยามใหญ่หนึ่งนะ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
ขี้ไก่มันถือกันนี่นะ ขี้ไก่มันถือแล้วมันก็เลยว่าแบบ อยากเน่า
ได้หัวหนึ่งอยู่เจ้า
เราปลูกออร์แกนิก ใส่แต่ขี้ไก่ จะบ่ปุ๋ยก็ยังบ่ใส่ซ้ำ เอาไปเฮ็ดยำสลัดกิน ยำมายำใส่ไข่เนาะ มื้อนี้บ่ได้ออกไปยามพี่น้องม่งเนาะ เจ้าก็ไปเวียกแด มาค้าป่านมักเลน ซื้อมักเลนมาแต่บ่มากโอ้ยแขดหนึ่งเก้าดอน ฮอดสาวกิโลพุ่นบ่จักเนาะ
เป็นบักใหญ่เนาะ
อื้อ
ที่แต่
ยกจนบ่ขึ้น
มันหลายยามอืม
ซื้อมาซอยแล้วปาดเป็นเปียงน้อยๆแล้วใส่แข็งเมี่ยน เอาไว้ใส่ตำบักหุ่งตำถั่วตำ มักแตงตำแตงยำที่ว่า มันอึดเนาะยามหนาวมาแพงแพง พาวหนึ่ง สองสามดอนพุ่นคันยามมันแพงมันน่ะ ยามมันหนาวนะ เดี๋ยวนี้มันถูกเขาว่า ฟาร์มเขาก็ปลูกคนเขาเจ้าก็ปลูก ตัวมันเกรดบ่งามมันเขาเจ้าก็เอามาขายถูกอืมใส่ไข่กิน เอาเนื้อหมูใส่
งามหลายผักสลัดนี่เนาะ
เก็บจากต้นนั่นนะไป
กอหนึ่ง
เออมักถั่วพี่น้องเอ้ย กำลังเริ่มสีได้ให้มันแบบ
เก็บไปตำบ่เป็นหยัง
สีได้ให้มันบ่หนาวหน่วยบักยาวๆ หลายอยู่ได้
ได้แล้วบ่
อืม ที่ว่าอยากได้แนว เด้
จะไปตำมันยัง
สิเอามา พอต่ำอยู่เพราะพออยู่ดอกคันบ่ไว้แนว
โอ้ ไปเด้ไปแนว
เบ็ดแนวก็ประมาณจักห้าหกหน่วยนี่กำลังตำตัวนี้นะ เนาะ
โอ้มันยาวเถอะวะ
<laughs> ตุ้ยตุ้ย อืม โอ้ยอันตุอันตนเลย แต่มันซ้ำนี่กำลังตำแซ่บ ทำไงก็นี่กะ นายมันโกนอันนี้นายมันยังตันตันยังแน่นแน่นแน่นอยู่ ซ้ำนี่พอดีแซ่บ
จะไปตำมันหมื่น
<laughs> ให้พวกอันกลุ่มเทิงใหญ่ก่อนอันนี้เอาไว้แนวจัก
กำลังออกดอกพี่น้องเอ้ย
จักสิบหน่วยโอเคอยู่เอาไว้แนวน่ะ นี่ ลุงพลไม่ได้อยากตาม
ยอดยอด
ตามข้างหน้าสิปลูกนะเนาะ นี่สิเก็บผักอันนี้พี่เนาะ มันงามอีหลีปีนี้เขาว่ามัน แต่หากบ่ได้ปลูก
ผักใส่
หลายเนาะ ปลูกหน่วย
ต้นบักบวบคือบ่เห็นเนาะ
เอ๊ะ จะว่ามันงามนี่ บอกว่าโอ้ยมากอันนี้กะ เราพอเห็นมันสุกจักเทื่ออันนี้นะมีแมงมากินว่ะ
เด้
สุกอยู่เนาะหน่อย ปกติหน่วยคุมมันป่านนี่ สุกอยู่ครับมันยังมากินมันเด็กมันก็เป็นหัวอยู่ครับ ต้นโตอย่างว่ามากินนะ ใส่ละมันนี่ฝักบัว
คนที่จะหุ่นก็มี
มาจับไอ้ มันไปพื้นทีมูโพดเนาะนี่เนาะ ตัดออกซะ ความไปโมโพดอยู่ไว้อยู่ กินไปทางอื่นไปละ แถวนี้ต้องแม่นทักทรายกับมักบวบขึ้นค่ะ ต้นอันนี้ขึ้นไปเบิดแล้ว มะเขือเขือ ตัวนี้มันจะหวาน เขาเอิ้นพันธุ์เอ่อเชอรี่เห็นมันกำลังจอหน่วย มันมีเกรปแล้วก็มีเชอรี่ เขาเก็บไปกินเฉยๆได้นี่นะ ล่างกินรสแซ่บ อันนี้บวบหอมได้เนี่ยนะ ต้นต้นบวบหอม แต่ว่าบ่ได้กินดอกหน่วยมันนะ
ไปเอาอยู่หาสวนมุง
กินยอดมันซื้อมากระหักเน่าอยู่หันไอ้เอ้ย
บ่กินเลย
ซื้อมาเราบ่ได้กินเอ้ามันซื้อมาหลายโพดเนาะ
เอ็ดปนปลานะเอ็ดปนปลาโอ้เด้มันกำลังออกหมากเลยนี่ แต่ว่ามันจะไปกินแล้วได้หมากมันนี่
นี่อันนี้ก็ออกหน่วยยาวๆค่อยปลูกแกนได้นี่นะ
นี่เด้โอ้นั่น
ในอัน มีคนเอาให้เจ้าบ่
อืม
คนคนอย่างคนฟิลิปปินส์หรือคน
จอนฟิลิปปินส์
คนฟิลิปปินส์เราให้เจ้า คอยมาปลูกแล้วออก คันเฮ็ดข้างนะมันขึ้นดีๆมันสิโอเคอยู่นะ กับลาบเนาะแบบนี้นะ
ชื่อป่ามาลาบเป็นยังไงมื้อ ป่าสดๆป่าเรนโบว์
โอ้ย
เขาเปิดที่ฟาร์มอยู่
โอ้ยเขาเปิดเขาจนสิปิดแล้วมั้ง
มามาลาบบ่
บ่จะขามันนะ กินแนวขาวๆแล้วโอเค
พูดแล้วทำ
ตอนนั้นมันโป่งอีก
อยู่หมากมันเป็นหมาก ยังอีกเดือนหนึ่ง
สองทิศเดือนจังได September วันที่สาวขึ้นไปแล้วก็เบิดละบ่มีละ
อืมเดือน ออกัสเดือนแปด
September ก็ วันศุกร์นี่ก็ออกมาละ
เดือนเก้า
เออวันเสาร์สิมาบ่ไป ที เอ็น ที ว่ะไอ้ บ่ไป ซี เอ็น อี ว่ะ
ไปก็ไปลองวีคเอนด์
คอยหักวันศุกร์เด้อ
ไปวันศุกร์ โอ้แซนนี่พักอยู่
อีน้อยไปเข้าโรงเรียน ซี เอ็น อี หม้อง International เขามาขายเครื่องแม่นบ่เขาเปิดแม่นบ่ปีนี้
อืม
คนมาแต่ไทยก็
อ่าพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆที่ติดตามชมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบใจสำหรับกำลังใจทุกๆคนเด้อ
ครับขอบใจหลายๆครับ